สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องหมอลำเก๋ค่ะมื้อนี้เฮาสิเฮ็ดเมนูป่นปลาคอใหญ่เนาะค่ะพี่น้อง ตอนนี้เฮากำลังต้มอยู่ค่ะพี่น้อง นี่ ต้มอยู่เฮาปิดฝาไว้ซะก่อนรอให้มันเดือดก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวเฮาทำมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปเลยจ้า ค่ะพี่น้อง เฮาสิมาต้มปลาคอใหญ่แล้วค่ะ คือข่าตะไคร้ ตำพริกใส่เนาะค่ะ ดูไล่ตาเนี่ย <laughs> ไล่ตาเนี่ยจักหน่อยอ่ะ รากผักชี ใส่เกลือค่ะ อันนี้ปลาช่อนนะคะ ปลาช่อน จะปรน จะปรน บ่มีผักอันนั้นเนาะ ใบกะเพรา เอ้ย ผักอันนั้น ใบอันบะกูดจั่นดอก ค่ะพี่น้อง ปลาเฮาได้ขาแล้ว แล้วเฮามาคั่นเกลือก่อนเนาะค่ะ คั่นคาวมันออกก่อน อันนี้ต้มส้มปลาคอค่ะพี่น้อง ล้างสักสองสามน้ำค่ะ ล้างเมือกมันออกค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราถ่าให้น้ำเดือดนะคะ เอาเสียบปลาไปลง ค่ะ หลังจากที่เราต้มน้ำเดือดแล้ว เราก็ใส่ปลาด้วยค่ะ อย่าฟ้าวคนเด้อพี่น้องเฮาปิดฝาไว้ซะก่อน นะคะ
แล้วก็สองเที่ย
ค่ะพี่น้อง เฮาถาเวลาเฮาป่นปลาถาเนาะ มื้อนี้สิมีเมนู ต้มปลาค่ะ ต้มปลาคอใหญ่กับป่นปลาคอ พอสงกรานต์เอามาได้สามตัวเนาะค่ะต้มสองตัวป่นตัวหนึ่ง อันนี้เฮาตำเฮาคั่ว หอมหัวใหญ่กระเทียมพริกใส่กัน ตำแห้งบ่ได้มันสิกระเด็นใส่ตา
มาตำแม่
เดี๋ยวถาโคกก่อน มีโคกเดียว
หาเฮ้ย อย่างก่อนที่ไหน หาเฮ้ยอำนาจมันบรรยากาศ สายเขา
ตำพริกก่อนค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องปลา คิดอยากป่นแต่โดนแล้ว ปลาช่อน
เอาคุณยายคุณอยู่นั่นไหม มา พี่ไม่ได้ค่ะกำลังต้มปลาเจ๊ต้มปลาข้าวอยู่
อันนี้เขาต้องตำก่อนพี่น้อง ปลาคอนี่มันเนื้อฟู ยังปะ
มือน่ะเจ๊ อยากส้ม มีลูก
สิเป็นเม่นบ่
อำนาจอยากส้มหมอข้างหลังไม่เบียดคักเลยนะ
ตามน่าสิ ถ้าน่าสิเป็นเม่น
เบียดคักแล้วอู้น่ะ
มันสุกจังบ่ข้าว ขณะที่เฮาทาหม้อต้มปลาฮ้อนๆเฮามาป่นถ่าเนาะเพราะว่าพักปลาไว้ให้มันเย็นพี่น้อง
เอาอันที่ต้ม มาไว้
เดี๋ยวเตาแก๊สยังไม่ได้ เราต้องตำผักใส่น้ำพี่น้องมันจังสิบ่ฟูเวลาเฮาป่น อันนี้คือน้ำปลาแดกที่เฮาต้มไว้เนาะค่ะ แบบปลาติด ตัวเดียวได้นี่พี่น้อง น้ำใส่จังไรกัน ใส่บักกอกนี่ถือกันคักคุณตานายพี่น้อง ฮะ เงี้ยนั่นแหละ ป้าน้อย บอกแม่ด่วน เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง บัดนี้เฮาสิมาต้มปลาได้บัดนี้ต้มปลา เห็นหู หน่อยซิมปนให้แน่
รนรนรน
หัวมันบ่เผ็ด
อะไร
เจ้าแม่กำลังรำถวาย
เดี๋ยวสิ
เจ้าแม่หยัง
สิไปซ้ำนี่ล่ะสิไปเก็บยังอยู่นี่ ก็เอาซ้ำนี่ล่ะ
แม่น
พักหลายๆแบบนี้
เจ้าแม่หยัง
นี่
เจ้าแม่อะไร
อันนี้ปนใส่ปนอันนี้เอาถ้วยปนลงตรงนี้ตั้งนี่ผักสดตั้งนี่
อันนี้
อันนี้กินกับตำหุ่งหนึ่งแล้ว
กระล่างใช่
แล้วอันนี้ก็สิไปกินกับตำบักหุ่งเดี๋ยว
เรียกกระล่าง
ล้างออกก่อน เอาบอกไปหนึ่งหลายๆคนกินกับตำหุ่งนี่เนาะ
โอ้ยของพี่
จะไปตำไหนมาตำนี่หรือไปตำข้างนอก
ตำแล้วค่ะคิดนะ
ปลาซิมอันเนี้ย
ชิมเลย
ซิมโปไอ้ต้ม
โอ้ยคน
เดี๋ยว เราต้มบักหอยอยู่
จะเละ เป็นสมเนี่ย
บ่สม
เอา
ผมแอมแรมผมขี่ปลา
เดี๋ยวเอากล้องเสียบเขาไหมอ่ะเสียบกล้อง
มันสิขมเพิ่นบ่บีออกตี
เอาคนมานี่
นั่นน่ะ
นี่ดีกว่า
กำลังติขมเนาะถ้ามันละแอะ นั่งไหนกะเพราอ่ะใส่ผักอยู่
บ่มีใบกะเพราเด้
ทำไม
มีแต่น้องตู่
เออใส่อีโต้นั่นแหละ
บรรยากาศเราบ่บีออกให้เนาะ
ตัวไหนหูแล้วมาจะใช้ตัวไหน ตัวไหนกินสองมือ เดี๋ยวให้สุภตาแล้วเบิดก่อน ต้มหอยเด้อ เดี๋ยวแล้วต้มหอยอีก
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะ ซิมกันพี่น้อง ตัวสูตรเจ๊ต้องใส่น้ำปลาร้าเนาะค่ะ ต้มบานๆได้แล้ว ยกออก บัดนี้เราสิลวกหอยเด้อพี่น้องต้มหอยเด้อบัดนี้
นี่ แล้วเอาของสุกบ่นั่นเด้อว่าอะไรอันนี้ใส่ถ้วยบ่
จ้ะ
ใส่บะกอกมัน
ต้มบักหอยเฮาสิบ่ใส่น้ำ เกลือเนาะค่ะ แล้วก็ใส่ นิดนึง ปิดฝาให้สนิท แล้วก็น้ำในบักหอยมันก็มีค่ะพี่น้อง ว้า
นี่ยังไม่เขา
วสุกแล้วค่ะพี่น้อง สุกแล้วสุกแล้ว นี่ค่ะเขาบ่หาแต่ใส่น้ำค่ะพี่น้องว่าน้ำมันอยู่น้ำบักหอย อันนี้เป็นบักหอยขัวอันนี้เป็นบักหอย น้ำหนองสาค่ะ สิมีหน่วยใหญ่หน่วยน้อยปะปนกันไป ที่จะมาก็สิเป็นหน่วยน้อยเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แล้วนะคะ พี่น้องคะวันนี้สิเป็น
ต้มปลาบ้านในตักนี่
วิธีการตำบักหุ่ง
ต้มปลาเนี่ย
เดี๋ยว
ที่แม่สุภาพสียั่วๆพะนะ
แม่สุภาพสิแม่สุภาพสิบรรเลง
พันนะ
พะนะ
ซีมบักหอยก่อน
เอาไว้ในถังในพญากายเราสิกายมาพอละน้ำปะนะ
เราอยู่บนละเดี๋ยวนี้
เราบ่มาตะเวนดอก
นางแนมซ่อมสาวๆอยู่พุ่นล่ะ
ซ่อมก็ซ่อมก็สร้างมาถอยเราซ่อมโลด
เมียเขาผู้สาวข่อยอยู่พุ่นล่ะ
เอาจะโยถ่ายให้หน่อยเก๋ถ่ายเก๋
บักหุ่งบักเนี้ย
มันมีอะไรบ้างมันมีแบตเตอรี่
จัดการ
อันใด
ใส่แบตแล้วเนี่ยแล้วสิถ่ายตำมาหุ้ง
สดหรือคลิป
ไหลสดบ้านไหลสดตะเกียบอยู่มัน
เดี๋ยวจะเอาต้มปลาก่อนนะเอาต้มปลาก่อน
ไลฟ์สดก็ได้ตังค์น้อยอะไรบ้าง
เอาเลยจัดการเลย
อาลุงตู่จัดการ
จัดการ
เอาคลิปเอา
แล้วถ่ายคลิปหลายคลิปแล้วมื้อนี้ไลฟ์สดเลย
ไล่คลิปที่
ไปเตือนไม่ใช่ซ่านงาซ่านอีกกัน
ว่าได้สาม ว่ามันสามคลิปถึงเศร้า
เอออาจารย์เราอยู่
ป้าพี่น้อง ฮะ
เจ้าไม่เล่าไปนั่นเลย
โอเค
ไม่ต้องไป
เจ้าไม่เล่า
คุณถ่ายให้เลย
เด้อนี่นี่มันนี่
บุ้ยก็ท่านสมัยจ้ะ
คุณถ่ายไม่เท่าเลย เดี๋ยวต้มปลา
โทรเอาพะนะ
เดี๋ยวต้มปลาจะมี
ยังอาจจะเร็วกว่า
พริกแห้งหมักพริกแห้งเรื่องอำนาจพริกแห้งไงเนี่ย
ไปเอิ้นอีกก้อนพี่น้อง ผู้เก่าน่ะเรามองเก่า ยา ทางไหนล่ะยา ยา เอาไปใส่ ไปพุ่น โอ้ เดี๋ยวตำหุ้ง จ้า บ๊ายบายพะนะ บอยู่ค่ะพี่น้อง อันนี้คือข้าวเที่ยงค่ะพี่น้องข้าวเที่ยงของเฮาสิประมาณ4 โมงแลง <laughs> กระเทย เข้าไป โอเคค่ะพี่น้องขอบคุณพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะขอเวลาไปกินข้าวก่อนเด้อพี่น้องเด้อหิวแห้งแล้ว บ๊ายบายค่ะ เออ